หวนคืนสู่วิทยาเขตประจำเมืองไบเชสเตอร์โอเคครับมากลับมาอยู่กับหนูวริสากันต่อนะครับกับ นี่ เป็นไงอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าแคมป์ของเราครับที่ผมสร้างเอาไว้ซูซานเป็นคนสร้างเอาไว้ครับก็จะเป็นแคมป์ประจำของเขาเขาเคยมาเรียนที่นี่ไงแล้วก็ซูซานสร้างตรงนี้เอาไว้ผมก็จะมาหวนคืนสู่ที่นี่แหละก็คือกลับมาอยู่พื้นที่ประจำมันจะเป็นเหมือนกับหอพักห้าคนครับไม่ใช่หอพักใหญ่แบบที่เราอยู่กันใน part แรกนะอันนี้ผมก็จะให้อาริสาเขามาอยู่ที่นี่ครับมาเหมือนกับทับรอยที่ของหนูซูซานเขาเพราะเราจะเหมือนกับว่าต้องทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจครับให้เขามาอยู่ตรงนี้ละกันเขาเรียกว่าหอพัก private ป่ะเนี่ยก็จะเป็นห้องของเขาเห็นป่ะอันนี้ผมสร้างเอาไว้ครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่อ่านหนังสือที่ทำงาน art อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมรู้แนวทางของหนูอลิสาแล้วครับเราต้องเหมือนกับว่าซื้อพื้นที่ของแม่จูเลียให้ได้ก็คือร้านเวทมนต์ของเรานั่นเองครับ จูเลียสามารถประกาศขายตรงนั้นได้ครับแล้วเราก็ไปซื้อทับที่เขาเพื่อเอาพื้นที่ร้านเวทมนต์กลับมาเหมือนเดิมไหมเห็นด้วยเห็นด้วยอลิสาผมเห็นด้วยนะโอเควันนี้เราก็จะไปลุยกันนี่กันครับพาไปดูพื้นที่รอบๆกันนี่ก็จะเป็นห้องของเขาเห็นไหม
Gibbs.
อย่างสวย อันนี้เป็นห้องของซูซานหรือหนูพุดดิ้งอะไรผมจำไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเหมือนกับห้องพักรวมอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะมานอนพักรวมกันได้กับห้องข้างบน อันนี้ผมแต่งละเอียดแล้วไงมีห้องน้ำห้องครัวอะไรเรียบร้อยแล้วเห็นปะอันนี้ก็เป็นห้องครัว กินข้าวได้ห้องศึกษา แล้วก็มีเพื่อนครับคือหอพัก private อะจะมีเพื่อนประมาณห้าคนในการอยู่ร่วมกันนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เหมือนกับว่าไม่เหงาไงเราจะไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะผมยังงงกับไอ้นี่อยู่อะเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนเขาทำอะไรอะ ดู homeworks อ๋อทำการบ้านอยู่เหรอขยันโคตรผมจะให้หนูอลิสาเขาเก็บเงินในนี้ให้ได้ครับเก็บเงินล้านอะน่าจะแจ่มเนาะ โอเคแล้วก็มีไอ้นี่มาแล้ว งาน Present เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยลุยกัน part หน้าค่ะไอ้พวกนี้นะ ผมลงเทอมนี้ไปทั้งหมดสามตัวให้เขาไงก็คือทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย Presentation ก็คือเหมือนกับ Present ให้กับอาจารย์ก็จะผ่าน แล้วก็ Submit Team Paper ก็คือทำงานกลุ่มอะไรครับต้องทำให้ผ่านไอ้พวกนี้ ก็จะได้แล้ว โอเคเรียบร้อย เชิบวางทิ้งเรื่อยเปื่อยกันหนูอะ โน้ตบุ๊กหายครั้งที่แล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอเนี่ยโอ้โหซื้อมาต้องแพงดูเงินดิเงินเหลือพันเก้าสิบโคตรน้อยเลยแล้วก็ไอ้ตรงนั้น dragon fruit ผมไปปลูกไปตรงนั้นใช่ไหม ที่นี่มันไม่น่าจะมีที่ปลูกให้เราเนาะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอเค homework เรียบร้อย study ก็คือไอ้นั่นครับ inspire the artist ไม่มีที่ปลูกครับตรงเนี้ย มันจะมีข้างบนที่เราสามารถวาด art ได้ทำนองเนี้ยไปว่ายน้ำแล้ว เขาอยากว่ายน้ำชึบ เขา skill เท่าไหร่ skill ของเขาเชิบ skill art อยู่ที่หก เฮ้าเบื่อ เป็นสาวขี้เบื่อนะ ฮาริสา มี sad นี่ sad abstract ไหมโอเค ชึบอันนี้มันต้องทำงานของเขาเองเนาะ homework ที่แยกกันปะว่าอันนี้ผมทำอันแรกไปปะอันนี้ก็ศึกษาเองครับ อันนี้ต้องแยกกันแล้วก็งาน present ก็คือเราจะเอามาวางข้างบนได้เท่านี้นี่ นี่เป็นไง มาอยู่ห้องแบบ หอ private แล้วโคตรดี บรรยากาศมันชิลไงอยากไปไหนก็ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย นี่ โอเค information แล้วคนมาเล่นคอมตรงนี้ ไม่เลิกด้วยนะ ที่นี่คอมมันน้อยเหรอ Open Notebook โอเค ไม่มีอะไรก็คือปกติสุข ตัวเขาเหมือนแบบจูเลียเลยเนาะแม่จูเลียเลย หุ่นคล้ายกันเลย Start by Chester Shear โอเค
Pardu.
เราไปหาทำเลสวยๆ นั่งชิลกันดีกว่าไหม น่าจะแจ่มทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Anzerpa. Nulit.
เราต้องไปซื้อหนังสืออีกเล่มใช่ไหมเนี่ย ผมอยากเก็บเงินมากเลย โคตรเซ็ง อันนี้พวก magic ครับ เป็นสายมูไง เรายังไม่ได้เล่นตอนนี้ เดี๋ยวให้เราเปิดร้านเก็บเงินก่อน น่าจะสองแสนกว่านะ ร้านของจูเลีย เดี๋ยวผมหาร้านไอ้นั่นก่อน บรรยากาศก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือหอนอน private ของเรา แล้วก็เป็นไอ้นั่นหอกีฬา ของมหาลัยไบเชสเตอร์ แล้วก็ตรงกลางที่เราอยู่กันใน part แรกก็อยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไอ้กุ้งมา ฮะ ดู เป็น lobster นะ เดี๋ยวก็มาทะเลาะกันอีกพวกนายอ่ะ
Bo, Funa,
อืม
Muchi Peachy,
ไบเชสเตอร์ก็จะน่าจะเป็นมังกรนะ
Galmu, Zerpa, Moib, Ibab,
แล้วก็อีกสถาบันก็น่าจะเป็น lobster เท่านั้นฮะ
Zarpa, Ah, Wuxani.
สองแก๊งเนี้ยเขาชอบชอบมาทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลย เอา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 ทำไมเหมือนกับ sims สี่เขาทำให้ตัวละครเราลื่นลื่นลื่นตลอดเลย โอเคเรียบร้อยไป เราไปหาซื้อของก่อน อันนี้คือร้านสะดวกซื้อ โอเค อ่ะฮะ มา จึ๊บ สบายเขาเขาเป็นแม่มด แล้วแต่งตัวอย่างนี้ออกไปอ่ะหนู เปลี่ยนการแต่งตัวก่อนไหม
Dobao, Saba, Fanirsh.
ดู
<laughs>
ฟู
Whoop. <laughs>
แต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยหนูอะ
Mm.
ชิแต่งตัวอย่างนี้ออกมานอกบ้านด้วย โอเคบาย
Benja. Huh.
อ๋อ นี่พวกคอร์ส หนังสือเรียนคอร์สเฉยๆ ไม่มี database นะ แล้วก็ของสำหรับตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีอยู่เห็นปะเราไม่สามารถตกแต่งได้ครับ ถ้าเราไม่ใช้สูตรนะ เราต้องซื้อของจากมหาลัยเราไป ตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกนั้นเราไม่ซื้อหรอก จักรยงจักรยานนะโอ้โหสี่พัน ไม่มีเงิน โคตรเซ็ง เงินหมด โอเคไป เราไปหาที่แบบสงบสงบ ผมไป หาร้านดีกว่าไหม ตรงนี้มันไม่มีที่นั่งให้เราเนาะ อ่าเนี่ยตรงเนี้ยมุมสงบของเรา มันดีตรงที่แบบเราไอ้นี่ได้ครับ เราขี่ไม้กวาดได้ เราไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
Ha ha!
นะเป็นแม่มดได้เปรียบประมาณเนี้ยล่วงใช่ไหมน่ะหนูอะ
Uh.
ฮะ น่าสงสารโคตร อ่านั่งทำการบ้านเชบ ดู homework ask อ่ะฮะ
Hmm.
เดี๋ยว present เดี๋ยวค่อยลุยกัน part หน้าครับ เพราะมันใช้เวลานานในการทำไอ้เนี่ย
Hmm.
homework ไอ้ present เนี่ย ผมอยากทำอันนี้ให้ผ่านก่อน homework เนี่ย พวกแบบ diary task พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยไปทำ get presentation น่ะ แล้วก็หากลุ่ม ในการทำไอ้นี่ไง ส่งงาน paperwork อันนี้เรามาทำพื้นฐานดูบรรยากาศก่อน
Hmm.
เพราะผมจะเล่น หนูอาริสาเป็นสไตล์ประมาณนะครับ ก็คือมันเน้นบรรยากาศ เน้นชิล เพราะว่าผมลงอันนี้ไปไง ReShade อาจจะได้มองบรรยากาศสวยๆ รอบๆตัวเราอะไรเงี้ย ผมจะเล่นประมาณนี้นะ สำหรับอาริสา ก็คือเน้นบรรยากาศของเกมไง เพราะลง ReShade มันเหมือนจริงอะภาพมันสวย จะไม่เล่นแบบ story หนักๆแล้วอะไรเงี้ย ควบคุมหนักๆเงี้ย ผมว่าไม่สนุก
Hmm. Hmm.
จากเข้าห้องน้ำวะ เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูร้านไอ้นั่นเราครับ ร้านแม่มด หวนคืนความหลังกันดีกว่า เราไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงร้านแม่มดมีอะไรขายมั่ง สามารถลงเฟอร์นิเจอร์อะไรได้มั่งในอนาคตอ่ะ พอลิสาเขาจะไปเปิดร้านแทนแม่เขา เราต้องเก็บเงินตอนนี้ ต้องหาเงินเนี่ยมีเงินอยู่เก้าร้อยเก้าสิบ โคตรน้อย
Hmm.
<laughs> เซ็งโคตร ปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้ เศร้าเลยเนาะ ต้องกลับไปดูที่บ้านก่อนอะ
Huh.
แล้วมีที่ปลูกต้นไม้หรือเปล่า เราจะได้ปลูกต้นไม้ขาย
Hmm.
โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว ชึบ ชอบวางพื้น sims ก็ชอบแบบ ทำอะไรเสร็จแล้วชอบชอบวางพื้นแล้วเราก็หาไม่เจอต้องไปซื้ออีก โอเคไปแต่ไปเวทมนต์กันครับ เราจะไปเป็นสายมู เปิด business เก็บเงินเขาให้ได้กัน น่าจะเล่นแบบสไตล์ซูซานเลยครับ ก็คือเก็บเงินล้านให้เขาให้ได้ ซูซานนี่เงินล้านหลายรอบแล้ว แล้วก็เหมือนกับย้ายบ้านหลายรอบ จนเงินหมดไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ซูซานผมอะ
Oh.
ก็ต้องไปนั่งเล่นเขา ไม่คุยนาย เรียบร้อยไป เราไปร้านเวทมนต์กันครับ ไปหวนความหลังร้านเวทมนต์กัน โอ้โห แล้วฝนตกบรรยากาศโคตรดีเลยดู สายมูสายมูนี่ไง ก็คือร้านเวทมนต์ครับ ผมน่าจะสร้างจนสวยแล้วมั้งดูดิ โอ้โห เหมือนร้านแบบ gift shop สำหรับแม่มดพ่อมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่มีแม่มดมาคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นร้านเวทมนต์ครับที่ผมสร้างไว้ โอเค เราจะต้องเก็บเงิน ซื้อตรงนี้ให้ได้ครับ มาเป็นร้านของเรา เพราะว่าแม่จูเลียเขาจะไอ้นี่ละ retire จากงานประจำเขาหมดแล้วไง เราจะมาดูแลสานต่อ มันก็จะมีสองชั้นเนี่ย ก็จะมีเหมือนกับ ของเล่นวูดูอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกขวดโหลเอเลี่ยน พวกหนังสือ ที่พนักงานไม่ได้จัดการเลยครับ หนังสือเวทมนต์ แล้วก็จะมีตัววูดูทำนองเนี้ย ต้องมี restock ไง พนักงานไม่ทำครับ พนักงานเกมเนี้ยแม่งไม่ยอมทำงานที่ร้าน เราก็เลยไม่สามารถซื้ออะไรได้ครับ แล้วก็มุมรวมก็ประมาณนี้ ชึบ นี่ เห็นปะมันมืดหน่อยครับ มันจะเป็นร้านแม่มดของเรา เอาว่าพื้นที่ของเรานี่คือร้าน art นี่แก๊งร้าน art อันนี้คือ new chest ครับที่ผมสร้างไว้ อันนั้น bamboo ป่ะ ผมสร้างไว้เต็มหมดแล้วครับ สร้างไว้จนสวยเลยเนาะ โอเค เฮ้ย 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 เทพมา โอ้โห ปีกเบ้อเร่อเลย ทำไมไม่เก็บปีก ฮะ
Monis Arrow.
ใครอะ
Ah, oh, Nasota.
ลูกพี่ใหญ่ปะ
Bethate Shamagra.
อาเทนาด้วย โอ้โห แม่ใหญ่มา โอ้โห ปีกเบ้อเร่อเลย ลูกพี่ อาเทนาเขาจะเก็บปีกก่อนออกจากบ้านนะ อันนี้เขาใส่ชุดแบบปกติเอาดูปีกพี่แกดิ เชอะ ร้านเทพมันจะประมาณนั้นแหละครับ ร้านพวกแม่มดหมอผีอะ
Can a game? <laughs> I'll move.
อาเทนาคือ high rate ก็คือสูงสุดของเกมแล้วไง เป็น tier ที่สูงสุดของเกมผม เขาจะมีเงินตลอด มีบ้านใช้ได้ teleport ได้อะไรเงี้ย อันนี้เขามาเดินเล่น
Epitoy, huh?
ฮะ รู้จักแม่มดเฉยเอ้ย
Room. Huh.
เทพเฉย
Ah. Chej Jasa, Chima Bojos.
ผมปรับอันนี้นะครับครับ skin เขาเป็น โฟร์ เค แล้วไง
<laughs>
เขาก็เลยแบบน่ารักแล้วตอนเนี้ย เจอเทพ <laughs> เจอเทพในร้านวูดู
Hamza Zifka, Jimfish.
เทพมหาอะไรอะมาเดินตรวจตาเทพอะ ใช่เรื่องไหมหนูอะ ดูดิ ดูปีกดิ
Risala Kumbar.
ผมจะทำชุดไว้สองชุดก็คือปีกปกติไง
Pardu Skimsa Plosh.
ปีกที่แบบย่อปีกให้เล็กอะ ก็จะเป็นชุดปกติของเขา
Dag.
อันนี้เหมือนกับว่าเป็นไอ้นี่เลย
Zichi.
เป็นชุดเทพเลยอย่างเงี้ย
Thank you.
โอ้ไม่มีอะไรขายเลย
Libne. Happyum. Evene.
ผมอยากได้วูดูอ่ะ เซ็ง พนักงานไม่ไม่ restock ร้าน โอเคไปเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับไหนเราก็มานั่งเล่นตรงนี้ได้ชิลๆอย่างเงี้ย อันนี้มันคือร้านของเราแล้วในอนาคต ต้องเก็บเงินให้ได้สองแสนนะเราก็มาซื้อร้านนี้กันคิดถึงความหลังเลย ตอนที่ผมเล่นจูเลียแล้วแบบ กว่าจะดูแลกว่าจะสร้างให้มันสวยงามอย่างนี้ได้นะ
Clevite Gauni.
โคตรนานนะ
Grinoy Bars Palpa Pinar.
ในที่สุดก็ perfect ครับพร้อมเปิด
Oh.
ร้านบูดูแล้วไปกลับบ้านครับ ผมเคลียร์งานทุกอย่างไว้แล้วใช่ไหม อ๋อมีไอ้นี่นี่
Usherbish.
Research Database ไปเรากลับบ้านไปทำตรงนี้กัน
Uh-huh.
เจอเทพเจอเทพ โอเคมาถึงบ้านครับเรียบร้อย เออมันดูแบบเป็นแบบ private เยอะเลยเนาะ แบบเป็น old school อะไรอย่างเงี้ยมหาลัยเก่าๆที่เรามีหอพักของเราเองทำนองนี้ไง <laughs> มีนักศึกษาที่นี่ห้าคนมั้ง เพราะเตียงผมมีห้าเตียงก็เลยน่าจะมีห้าคนแล้วก็ห้องนอนแล้วโอ้โห แสงสวยสวย นี่แหละห้องนอนของหนูอาริสาผมโอเคเดี๋ยวนะเราต้องหาเงินเพื่อจะจ่ายนี่เราด้วยครับ นี่ขายได้เท่าไหร่สามร้อย เราต้องมีเงินที่จะจ่ายค่าไอ้นี่เราด้วยไง ผมกู้มาครับกู้เงินมาเรียนนะ ก็เลยต้องเหมือนกับ ใช้หนี้ใช้สินที่เรากู้มาด้วยประมาณพันกว่ามั้ง พันเก้าสิบสามมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดเราต้องหาเงินพันเก้าสิบสามอ่ะ เพื่อจะจ่ายหนี้จ่ายสิน ทำนองนี้ครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องหาเงินด้วยไงดีแล้วแหละ จะได้ฝึกการหาเงินตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นไม่ใช่ตั้งแต่เด็ก โอเคอันนี้ขาย เชบไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทำอันนี้กัน อ๋อหอข้างบนก็สวยเนาะดู มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยเหรอโคตรดีอะพวกหนูอะ
Yuma.
ฮะ ก็จะเป็นที่นั่งแบบชิลกันครับเห็นปะ ห้องรับประทานอาหาร แต่อาหารเกมนี้มันจะเสิร์ฟแบบ auto ไงถ้าเราอยู่มหาลัยอะเราไม่ต้องมานั่งทำอาหารให้เสียเวลา
So so.
นี่เฮ้ย
<laughs> Dag dag.
ตายแล้ววะนะอ๋อยัง
Ah.
เล่นลอยน้ำไปเฉยนึกว่านอนตายอยู่หนู
Oh, Baba. Viveso. Yambalava.
เชิบ
Fiba Deso. Ain't trip.
เห็นปะ
Balafoy, huh?
feel มันจะได้เนาะถ้าเราแบบสร้างแบบหอ
Maybe. Bene.
private สวยๆอะ
Abimbi.
feel มันจะแบบดีกว่าทำนองนี้ไง
Mooba, moobna, moobna, blah, blah, blah.
ฮะ อยู่กันบึ้มเลยห้าหกคนอันนี้นักกีฬามหาลัยไบเชสเตอร์
<laughs>
สองคนนี้
Ah, Marochi.
เอาคอมพัง repair โอเคเดี๋ยว กลัวเขาตายไม่ใช่อะไร เขายังไม่มีเวทมนต์อะไรพิเศษครับ
Sarabi.
อย่าเพิ่งให้เขาแบบจัดการตรงนี้เดี๋ยวมีปัญหา
P G.
มืดไปหน่อยนะตรงนี้เนาะเราต้องหาไฟมาลงอะไรเงี้ยถึงจะสวย นั่นไง <laughs> น่าสงสารโคตรนังตุบอ่ะเนาะ
Zisamba.
ชิทำเจียง ผมจะหาเออนะโคมไฟไปครับร้อยหกสิบเอง เราวาดรูปสองรูปก็ได้เรา easy เอาแบบสวยๆหน่อย เขาชอบสีแดงกับสีฟ้า อ่ะ สักสามอัน เรียบร้อยแปดร้อยเก้าสิบ ผมวาดรูปอีกรูปหนึ่งผมก็ได้เงินคืนแล้วค่าหลอดไฟเราอะเขาดูที่ห้องผมดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อย่างมืด มันใช่ไหมเนี่ย อยู่กับความมืดนี้มันคือเราก็เอาไฟมาลง จ๋วยๆจ๋วยๆ
Ho ho ho! Him boy.
เขาจะเดินได้หรือเปล่าแหละปัญหา เพราะมันติดหมดแหละ โอเค สองอ๋อ นี่เป็นที่อ่านหนังสือเขาเหรอ สวยดีเนาะ เขาจะนอนแล้วใช่ไหมจึ๊บห้องข้างล่างมันสวยอยู่แล้วครับ มันไม่มืดแล้วไง อ่ะ แล้วก็ข้างนอกอันนึง โอเค เรียบร้อย ไป ให้เขานอนก่อน เหมือนเขาอยากจะนอน เอ้า อะไรของเขาเนี่ย แนบไม่แนบ
Bashu.
แล้วเพื่อนมานอนมันไม่ได้ครับ โอเค งั้นเราไปนอนห้องอื่นก็ได้ เตียงนอนเขาเยอะเห็นปะโอ้โห โดนแย่งนอนหมด คือเขาไม่รู้จักอีกคนนึงไง เขาก็เลยนอนไม่ได้ เห็นปะโอเค ต้องรู้จักเพื่อนคนนี้ก่อนแล้วที่จะนอนร่วมเตียงกันได้ทำนองเนี้ย ปลุกได้ไหมเนี่ย ปลุกให้ตื่นแล้วเราก็นอน Wake up ต้องลงโซฟาอีกสักตัวหนึ่ง หรือไม่ก็ต้องทำเตียงเป็นเตียงเดี่ยวครับ แต่ผมนั่งแก้ เพราะถ้าเป็นเตียงคู่อย่างนี้เขาจะนอนรวมกันไม่ได้ไง ทำเตียงเดี่ยวสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บังเบสอะ
Bon and Gravi?
โดนปลุก
<laughs> Oh, Yibs.
กลางดึกแล้วเราก็นอนไปรีบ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 
Wetzel. Oh.
เดี๋ยวโดนแย่ง
New beam. Shorg. <laughs>
โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ เราจะมาทำไปตรงนี้ให้ผ่านกันเนี่ย Research Database ชุดนอนน่ารักโคตรโอเค เรียบร้อยครับ Milestone Complete Research Level สาม แล้ว เรียบร้อย เราก็ผ่าน Freshie มาแล้วครับ คราวนี้ก็คือ โอ้โห Research Level ห้า เลยเหรอ แล้วก็เหมือนกับ Lecture ทำนองนี้ครับ Finish course with a grade โอเค อันนี้เราต้องขึ้นเทอมอีกเทอมนึงแล้วไง เนี่ย ต้องผ่านพวกนี้หมดแล้ว ผ่านแล้วสวยๆเลย complete complete เหลือ homework อันหนึ่งยังไม่ได้ start กับไอ้นี่ เอ้ยเอ้ยลืมลืมเดี๋ยวเนี่ยค่อยมาทำแล้วกัน ผมอยากพาไปนี่ก่อนครับ ไปหาบ้านของแมรี่ก่อน ผมอยากไปร้านแมรี่ไง เพราะผมอยากได้ต้นเงิน ไปดูราคาต้นเงินก่อน
Gungane.
Oh, Chorg. Chorg.
ต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยครับ
Wabarani Charib.
ถ้าเราจะทำหนึ่งล้านให้ได้นะ
Zabris Kafara. Bobsini Nabora.
ผมมานั่งคิดคิดดูอะ
Shazzle?
ถ้าเราทำเหมือนกับแคมปัสปิดอะแล้วก็เหมือนกับว่าสำหรับปลูกผักสายการเกษตรอะเนาะมันน่าจะเจ๋งโคตรเลยเนาะแล้วเราก็เหมือนกับเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวไปด้วยไง เออ คิดดูแล้วมันก็น่าจะเจ๋งดีอะ
Nukum stay.
แต่หอตรงนี้มันมีแค่ตรงนี้ปะที่มันเป็น private ก็คือมีตรงนี้หนึ่งที่อ่ะมันมีแค่นี้ไอ้นี่ของพ็อปของหลอกจะต้องไปนอกข้างนอกเมืองเลยครับ ก็คือไปสร้างบ้านใหม่ข้างนอกเมืองเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับวิทยาเขตปิด แล้วเราก็ทำฟาร์มแบบเลี้ยงลามะเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ย น่าจะชิลอะเพราะ ดี แอล ซี อันนี้มันน่าจะเข้ากับอันนี้ป่ะ ภาคมหาลัยอย่างเงี้ย เราก็สามารถหาเงินเลี้ยงไก่เลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรได้อะ
Arvin Waxa.
เอาเงินเก็บไป เพราะมันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะครับ คือถ้าเราทำตรงนี้ให้เป็นฟาร์มก็ได้ไง ผมก็เลี้ยงแบบฟาร์มไก่ไปอะไรเงี้ย เอาเน่า เชอะ roommate เน่าหนึ่งคน ไม่รู้จักนาย ใครก็ไม่รู้ ไป เราไปร้านของแมรี่กันครับ แมรี่โรส ไปดูราคาไอ้ต้นเงินก่อนว่าราคาเท่าไหร่ ไหนซิไหนซิมาแล้วร้านแมรี่โรส โอ้โห
Yabasane.
เฮ้ย มีต้นหนึ่งมีต้นหนึ่ง
Uh-huh.
หมื่นสองโอเค ผมจะได้จำไว้ครับว่าราคาไอ้ต้นเงินน่ะมันหมื่นสอง
Jamsiba
จะได้เหมือนกับว่ามาซื้อแล้วก็ไปปลูกที่มหาลัยเราไง
Isaba.
ผมจะลงเทอมละสามตัวครับ นี่ก็คือร้านแมรี่โรสนี่วันเดอร์แลนด์นี่ ผม speed build ไปค่อนข้างเยอะเนาะ ดูดิ มีร้านอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้โห อย่างสวยอ่ะ โคตรคลาสสิกเก่า อังกฤษมาเลยเนี่ย โคตรดี นี่ก็จะเป็นร้านของแมรี่ที่ยังไม่เสร็จชั้นสามยังสร้างไม่เสร็จ ก็ต้องเก็บเงินอะไรเงี้ย แมรี่โรสก็จะเป็นแบบแม่พระที่เป็นแบบกายมนุษย์ครับ ฟอร์มมนุษย์ ไม่ใช่แก๊งเทพที่เราเจอปีกใหญ่ๆอย่างนั้นนะ คนละไอ้นั่นกันคนละ tier กันอะไรอย่างงี้ โอเค ไปหมื่นสองต้องเก็บเงิน ผมขอกลับไปวาดรูปอีกสักรูปหนึ่งครับ มันไม่มีอะไรไงตรงเนี้ย
Ah.
So so.
ไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรอะฮะ ตรงเนี้ยเห็นปะโอ้โหลง ReShade แล้ว feel มันได้อะเล่นเพลินเลย โคตรดี หอกีฬามันจัดตลอดเลยเว้ย ได้ยินเสียงเห็นปะแข่งกีฬาตลอดเลย เราอยู่ข้างหอกีฬาเลยครับ ก็เลยได้ยินเสียงดังทุกคืนเลย เวลาชนะก็จะจุดพงจุดพลุกัน เสียงโคตรดังนอนแทบไม่หลับอะไรทีเดียวเชียวอะโอเค อ่ะวาดรูปไปสักรูปหนึ่งครับ ก่อนไป ผมอยากเก็บเงินแล้วไง เริ่มสตาร์ทเก็บเงินให้เขาแล้ว น่าจะดี Open แล้วก็วาด Abstract เหมือนเดิม แชป แพงไหม ยี่สิบ โคตรถูก
Ah.
โอเคเรียบร้อยครับสำหรับ part นี้ก็เสร็จประมาณนี้ได้สามร้อย เราต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะหมื่นสองป่ะ ซื้อต้นเงินคือตอนนี้ผมรู้วิธีหาเงินอย่างนี้เท่านั้นไงอย่างอื่นผมยังไม่รู้อ่ะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้ไปก่อนครับเหมือนกับวาด art แล้วก็ไปซื้อต้นเงินมาปลูก ที่ห้องของเราแล้วเดี๋ยว part หน้าผมจะพามาดูห้องเราใหม่ครับเพราะว่าตอนนี้ห้องมันไม่พร้อม ห้องมันเหมือนกับว่าสำหรับสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้นะแล้วก็เหมือนกับ bug บางพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ยังใช้งานไม่ได้ ถ้าเราจะไปห้องน้ำก็ต้องไปห้องน้ำรวมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาจจะต้องนั่งแก้ก่อนครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ part นี้ถ้าใครที่ชื่นชอบหนูอลิสา
Wow.
หรือสไตล์การเล่นของผมก็ฝากไลค์
Yeah.
subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับสำหรับกำลังใจ ในการทำวิดีโอต่อๆไปของผม เพราะทุกกำลังใจมันสำคัญกับผมและช่องของผมมากครับ วันนี้ขอให้ท่านโชคดีแล้วค่อยเจอกันต่อ part หน้ากับหนูอลิสา เรารู้เส้นทางการไปของเขาแล้วไง เรามาลุยกันครับ ใน part หน้าเริ่มและเริ่มสตาร์ทและ จุดไฟในตัวเขาติดแล้วนะ วันนี้ ไปแล้วครับผม